3 ข้อควรรู้ถ้าเกิดว่าอยากจะกู้บ้านไม่เกิน1.2 ล้านในโครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 จากธนาคารอาคารสงเคราะห์ มีอะไรที่เราจะต้องรู้บ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ผมวินกูรูริฟวิ่งนะครับ ในช่วงปลายปี 2564 นี้นะครับ ต้องบอกว่ามีอัตราดอกเบี้ยพิเศษรวมถึงโปรโมชั่นดีๆ จากธนาคารอาคารสงเคราะห์ออกมาให้เราเลือกเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือโครงการสินเชื่อบ้านล้านหลังระยะที่ 2 จากธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากๆ มีคนเข้าร่วมโครงการเยอะมากๆครับและนอกเหนือจากสินเชื่อบ้านในโครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 นะครับ ทางธนาคารอาคารสงเคราะห์เขายังมี product สินเชื่อบ้านอยู่อีกหลายรายการเลยนะครับ ที่มีวัตถุประสงค์ที่หลากหลายครับ รวมถึงมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปครับ และที่สำคัญครับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าสนใจทุกตัวเลยนะครับ เพราะวัตถุประสงค์หลักๆนะครับของทางธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยเขาต้องการทำให้คนไทยมีบ้านครับสำหรับโครงการบ้านล้านหลังนะครับเป็นโครงการสินเชื่อบ้านจากทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับซึ่งเขาออกมาเพื่อช่วยกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้น้อย ให้สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ และเป็นเจ้าของบ้านได้นะครับก็ต้องบอกว่าโครงการนี้ครับเป็นโครงการที่ดีมากๆสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งนะครับและสำหรับเงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 จากธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยครับนั่นก็คือราคาของทรัพย์นั้นไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดทาวน์เฮาส์ตึกแถวเนี่ยครับราคาจะต้องไม่เกิน 1.2 ล้านบาทนะครับถึงจะเข้าร่วมโครงการได้ และโครงการนี้นะครับนอกเหนือจะให้เราไปกู้ซื้อบ้านคอนโดตึกแถวทาวน์เฮาส์ได้แล้ว เรายังสามารถกู้เพื่อปลูกสร้างบ้านบนที่ดินได้อีกด้วยนะครับแต่วงเงินนั้นจะต้องไม่เกิน 1.2 ล้านบาทเหมือนกันนะครับและสุดท้ายนะครับเราสามารถเข้าร่วมโครงการนี้รวมถึงทำนิติกรรมสัญญาได้จนถึงวันที่ 30 ธันวาคมปี 2566 นะครับหรือจนกว่ากรอบวงเงินของโครงการนี้จะเต็มนะครับดังนั้นวันนี้ครับผมเลยจะมาแนะนำ3ข้อที่ทุกคนควรจะรู้ก่อนจะซื้อบ้านราคาไม่เกิน1.2 ล้านในโครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับว่ามีเรื่องอะไรที่เราควรจะต้องรู้ก่อนเข้าร่วมโครงการบ้างครับเรื่องแรกที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับต้องบอกว่าดอกเบี้ยในโครงการสินเชื่อบ้านล้านหลังระยะที่ 2 จากธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเขาให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ 4 ปีแรกครับอยู่ที่ 1.99% ต่อปีเท่านั้นเองนะครับย้ำอีกทีนะครับว่าดอกเบี้ยเป็นแบบคงที่ หมายความว่าระหว่างทางครับถ้าเกิดว่า MRR ของธนาคารมีการปรับตัวขึ้นเนี่ยดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายก็ยังคงเป็น 1.99% ตลอด 4 ปีแรกนะครับต้องถือว่าดอกเบี้ยเนี่ยโอเคมากๆเลยนะครับเรื่องที่2ครับคือยอดผ่อนต่อเดือนเนี่ยน้อยนะครับคือถ้าเกิดว่าเราซื้อบ้านราคาไม่เกิน 1.2 ล้านในโครงการบ้านล้านหลังของธอส.นะครับผ่อนต่อเดือนเนี่ยถือว่าไม่แพงเลยนะครับในราคา 1.2 ล้านครับเราจะผ่อนต่อเดือนอยู่แค่ 5,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ และที่สำคัญครับเราจะผ่อน 5,000 บาทอย่างนี้คงที่ไปอีก 84 เดือนหรือ 7 ปีเลยนะครับ ดังนั้นนะครับมันทำให้สภาพคล่องของเราในแต่ละเดือนเนี่ยมันดีขึ้น เงินที่เราเอาไปผ่อนธนาคารในแต่ละเดือนเนี่ยมันไม่สูงจนเกินไปครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับสินเชื่อในโครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 จากธนาคารอาคารสงเคราะห์รวมถึงสินเชื่ออื่นๆจากธอส.นะครับเราสามารถเลือกผ่อนได้นานสูงสุดถึง 40 ปีเลยนะครับซึ่งการที่เราสามารถเลือกผ่อน 40 ปีได้ หมายความว่ายอดผ่อนต่อเดือนเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าการที่เราเลือกผ่อน 30 ปีถูกไหมพอยอดผ่อนน้อยลงครับโอกาสที่จะกู้ขอสินเชื่อแล้วผ่านเนี่ยมันก็จะมากขึ้นอีกด้วยนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าการที่เราจะเลือกผ่อน 30 ปีหรือ 40 ปีเนี่ยมันเป็น option ทางเลือกครับซึ่งเราสามารถเลือกได้ให้มันเหมาะสมกับแผนการของเราและสถานะทางการเงินของเรานะครับจากทั้ง 3 เรื่องที่ผมพูดมานี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยต่ำนะครับยอดผ่อนต่อเดือนก็ต่ำรวมถึงผ่อนได้นานสูงสุด 40 ปีเต็มเนี่ยครับทำให้โครงการบ้านล้านหลังระยะที่2เนี่ยเป็นโปรสินเชื่อที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านในช่วงเวลานี้นะครับและผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาทรัพย์มือ 2 ที่ราคาไม่เกิน 1.2 ล้านนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกทรัพย์ NPA ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้นะครับก็ต้องบอกว่าธนาคารนะครับเขาขนทรัพย์ที่ราคาคุ้มค่าในทุกทำเลของประเทศไทยนะครับมาให้เราเลือกกันนะฮะซึ่งหลายๆทรัพย์นะครับราคาไม่เกิน 1.2 ล้าน สามารถเข้าร่วมโครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 ได้สบายๆเลยนะครับโดยเราสามารถเข้าไปดูทรัพย์ NPA ทั้งหมดของธนาคารได้ที่ www.ghbhomecenter.com นะครับหรือสามารถเข้าไปดูได้ที่ Mobile Application GH Bank Smart NPA นะครับหรือช่องทางสุดท้ายครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ Line @GHBNPA นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ทั้ง 3 ช่องทางนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ Product หรือสินเชื่อตัวอื่นๆจากทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับก็สามารถโทรสอบถาม call center ของธนาคารได้นะครับหรือเข้าไปสอบถามและสมัครสินเชื่อได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขานะครับหรือสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมบนช่องทางออนไลน์นะครับได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือบน mobile application GHBO นะครับหรือบน Line GHB Buddy นะครับก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่อยู่กันจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวินกูรูริฟวิ่งครับสวัสดีครับ